โอ้ยมาเรียนวันแรก บรรยากาศแม่งเหมือนในคุกเลย เฮ้ย พวกเด็ก จะถ่ายตังค์นี่หว่า ไปไป โอ้มึงเจ้าเหรอมึงเป็นมวยโอ้โหต่อยไม่ใช่หมัดว่ายน้ำมือ ไปเย็บเย็บจับจับนี่ มามึงเป็นมวยเว้ย มา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นผมแค่ป้องกันตัวครับ โอ้โห ไปวิ่ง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 อะไรนั่นโอ้ เย็นมาวันแรกเอง แค่ป้องกันตัว ไปเจอมาอยู่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งรีบไปดิ เฮ้ยไม่อ่อนแน่ไม่อ่อนแน่วิ่ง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  ผม เอาไม่มีเลยครับ ยังไม่ทันได้เรียนเดี๋ยวก็โดดแล้ว เอาเลยไปหาครูดีกว่า เดี๋ยวฉันนี่ไปนะ สวัสดีครับผม เจอหน่อยอะมั้ง จะกรีดทำไมกูช่วย โอ้ยไม้ตายเหรอ ป้าได้ไม้ละโดนเป็นไงวะ เจ็บเจ็บ เจ็บเอ้ยเว้ย โอ้โห ไอหัวทอง ใช้ไม้ตีเหรอหัวเป็นแรงหรือเปล่าจับมือเฮ้ยนี่ช่วย โอ้ยโอ้ย ต่อยลำตัว เดี๋ยวมึง เย็บตัวเข้าไม่ แทงเข้าไงวะ ไปมาเนิร์ดมา ประตูตรงนี้ ไปต้อง เร็วไปไปไปเร็วต้องไปเร็ว เดี๋ยวมาไปกับมึงมา เทคดาวมามาดิ ไปมามา โอ้ยผักมาดิเข้าเลย ยับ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 เฮ้ยโอ้ย สองคนน้องแบบไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เอ้ยประตูล็อกเลย โอ้ยลุง
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
เฮ้ยอย่าบอก
That's great. Here, take
อุ้ยสเก็ตบอร์ดดิ เจ้าเอ้ยเอ็งอยู่มากไอ้เนิร์ด ว้าว
Hopkins
เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วสบายเว้ย กลัวมึงยาวเลยดีกว่า
Here. You better not.
โอ้ยยิง
Come here, you little. Yeah, come and get me.
โอ้โหสัตว์ต้องไล่ตามกันเยอะ มาวิ่งมาให้ตามตามเยอะละไปเว้ยวิ่ง
What you gonna do?
ไปไหนวะ วิ่งไวหายไปที่นี่ วิ่ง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 เร็วเร็วไปไหน ไปดีวะ หลบดิ มันไม่เกี่ยวอย่าไปยุ่งตามคนเดียว วิ่งตามมาอีก ไม่สนไม่สนแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยหัวทอง หัวฟูแล้วว่ะ ดับเบิลคัทหน่อย เตะ เตะ เปรี้ยง มามึง โอ้ยวืด นี่ไม่วืดแล้ว เฮ้ย ไปดักดักประตูอ่ะยับ ยับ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  เอ้ย บับ ตับ ยับ ยับ ยับเทคดาว ขึ้นมา เอ้ยไป โดนทางนี้ เฮ้ย โอ้ย ทุ่ม เปิดทำอะไร เฮ้ยถูจะไปสิเฮ้ย เอ้ย โอ้โห โหเอาใหม่ไปหมดเดินไกลด้วย เอา ยิงเสร็จปุ๊บ ทิป ไปเฮ้ยเฮ้ย ไม่ เป็นไงมาโดนไม่หน่อยไง ต่อไปก็ ติดบันไดอีก โอ้ย เดี๋ยวต้องใช้วิธีนี้ละ ใช้สูตร ไม่ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยวโอ๊ย เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ย ไฟไหม้ หยุด เอา ไอ้เหี้ยเกมค้างเลย แล้วทำไมมึง โอ้ย เอา มีคนโดนจับเลย ไอ้นั่นผมจับให้มา ผมจับแล้วจับแล้ว จับแล้ว เฮ้ยหนีเนี่ยหนีแล้ว เดี๋ยวผมช่วยจับครับ มานี่มานี่มาไหน วิ่งไปจับเด็ก เออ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 โอ้โหขอโทษครับผู้หญิง จำผู้หญิงอีก โอ้ยมีการจูบด้วย โอ้ยไม่โดนอีก นี่นั่น จบเลย ไม่ต้องพูด อันนี้เลยเฮ้ย เทคดาว เฮ้ย ดูบ้างใคร โอ้ย เอ้า นักกีฬา ตัวใหญ่กว่าจะทำอะไรกูได้ฮะ เฮ้ยหลบหมัด จับ เตะตัว ไป ยับยับ ยับยับเอาฮะเอาฮะเอาเจ้าเอาอีกเหรอโอ้ย ทำนี้ไม่ไม่ไม่ โอ้ย โดนท่านี้โอ้ยจุกจุกเอ้ยขึ้นเออเออนั่น เอ้ยปึกขับหน่อย นะดิมาดิ มาดิโดนดิเฮ้ย เฮ้ยครูมาครูมาฟาวัดเฟิร์สเฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งหนีหมดเลย เฮ้ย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 วิ่งเฮ้ย เอา โอ้โอ้จับแล้วไม่ไม่ไม่แอบ ดู ไอ้นักกีฬาไปจับจุ้งไปจุ้ง อะดิกูทำอย่างนี้ได้ทุกวันนะเอาดิ มาดิกูทำได้ทุกวันอะ จับดิ
This is a good spot.
มา โอ้ยนักกีฬามาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ โหดจังวะ มึงปาหนังสือใส่หน้าเด็ก มึง นี่มันด้วยว่า โอ้โห เอ้า มึงยังจะขำอีกเหรอโอ้โห ตัวก็เล็กจะมีเรื่องอีก
You want some of me?
อะไรอะทำอะไรอะพี่ไม่ ไม่ โอ้ ถ้าผมทำเงี้ยจะเป็นยังไงวะ โอ้ เอาล้มอีก โอ้ย ตายมึง โอ้ยไฟช็อต